สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะมาค่ะเดินทางกันต่ออีก มื้อใหม่อันนี้ก็ได้ ตอนเช้าอยู่ค่ะเบิ่งลม อากาศว่ามีลมหลายค่ะมื้อนี้มีลมแล้วพันแดดบ่ค่อยอยากออกปานเลย ออกเป็นบางนิดนึงแล้วพันพุดๆโผล่ๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าฝนบ่ตกว่าซั่นดอก เมื่อคืนนี้ตอนแลงฝนลงโอ้ยบักหลายค่ะฝนลงแฮงขนาดอยู่ท่าเรือ เมืองอันดิฟเบิร์กเอ้ยก็ออกมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วเด้อค่ะ ชั่วโมงกว่าบัดนี้ก็น่ะล่องเรือไปเมืองแมปโป ก็เหลืออีกหลายหลายชั่วโมงอยู่ดอกค่ะ อันช่วงนี้มันสิมีสะพานกับมีอัน สะพานหลายหลายค่ะสะพานมันก็มีพนักงานไปเปิดเนาะค่ะเนาะ ทั้งใช้มือเปิดแด่แล้วก็หมุนๆน่ะนะคะหรือว่าลางเทื่อก็ลางอันก็เป็นพวก electric อันผสมผสานกันไปแล้วก็มีอันเขื่อนกั้นน้ำค่ะ Sluice ก็หลายเด้อค่ะก็ผ่านมาได้สอง sluice แล้วนี่ วันนี้ก็ข้างหน้านี่ก็น่ะเป็นอีกเขื่อนอันดันน้ำขึ้นน้ำลงอะนะคะ ก็เป็นอากาศดีค่ะมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เด้อจ้ะเด้อ วันอาทิตย์ ก็เงียบแดดอะค่ะเงียบแดดเพราะว่าอันมันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ ลางช่วงก็มีอันการตกปลาค่ะตกปลาอันเมื่อกี้นี่ก็เป็นแถวอยู่อันเพิ่นมาตกปลาก็ ก็ตกปลาก็ต้องมีเบอร์อนุญาตด้วยค่ะ แต่เอ้ยบ่ได้ถ่ายลงเพราะว่าอันมันเป็นอัน ผ่านบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นสิเหลออัน ทางนี้เพิ่นโลกส่วนตัวสูงอะค่ะเพิ่นว่าเงียบๆเอ้ยก็เลยบ่ได้ถ่าย จับกล้องไปถ่ายเอาก็เกรงใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอัน เพิ่นก็เงียบๆส่วนตัวอันนี้เอ้ยก็ถ่ายล่องน้ำนะ นะล่องไปอันเมืองแมปโปค่ะ อันเมืองอันดิเฟอร์ ที่ว่าเอยอยู่อัน เมื่อคืนค้างเมื่อคืนก็งามตาแต่มันเป็นเมืองน้อยๆค่ะมีร้านอาหาร ร้านอาหารของอันยุโรปเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนเอ้ยก็ไปกิน ก็แซ่บค่ะก็ถ่ายลงอัน ลงคลิปอยู่นิดๆหน่อยๆจ้ะแล้วก็ ร้านอาหารอันคนจีนก็มีค่ะก็เยอะ อันร้านอาหารคนจีนนี่มีอยู่ร้านหนึ่งแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นเมืองแล้วก็อยู่นำตามริมน้ำน่ะค่ะ ดิฟเบิร์กค่ะก็ คนก็หลายอยู่เด้อค่ะเมื่อคืนนี้แล้วก็แคมปิงเพิ่นก็มีเยอะ พวกที่เพิ่นมาปั่นจักรยานอัน มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นขี่อัน ช่วงเวลา holiday เพิ่น ชมวิวเนาะบ่ติดอกค่ะมีหมดเพราะว่าบรรยากาศทางอันออกนอกเมืองเนาะมัน มันสะอาดเนาะค่ะเนาะเมืองก็สะอาดแต่ว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติที่ว่ามัน งามตาค่ะ อันง่ายๆเรียบๆ อันอากาศดีดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะดอกไม้นี่ก็สะออนแต่บาน อันก่อนดอกดอกหังค่ะ ดอกหังก็หอม อันก็อันหมากผักกะเดาก็เป็นแถวเลยค่ะ อันนี้ก็สะออนเด้อค่ะ เพิ่นว่าเห็นก็เพิ่นทางนี้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะ มันเป็นไม้ประดับเนาะค่ะ มันก็ปลูกอันเรียงกันเป็นแถวไปงามตา ร่องน้ำก็สะอาดสะอ้านค่ะบ่ได้มีเศษอะไรเลยนะคะขยงขยะนี่บ่มีเลยเพิ่นบ่ได้ถิ้มอยู่ทีบนะคะเพิ่นเลยก็เก็บล่องเรือนี่ก็เก็บลางคนเขาว่ามันปลิวมานี่เพิ่นก็เอาไม้เอาตัวสอยขึ้นเก็บใส่ขยะไปถิ้มมันก็เลยดูสะอาดสะอ้านตาเอ้ยว่าหั่นอันนี้เอ้ยแฮ่งใช้แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan นะจ๊ะเด้ออันก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขค่ะสำหรับเอ้ยเพิ่นชอบแบบนี้เนาะค่ะเนาะอันธรรมชาติแล้วก็เบิ่งอันนกบินนกบินนกยินน้ำเนาะค่ะเนาะโอ๊ยสะออนงามตาลมพัดเย็นๆซะมีแรงแรงก็ธรรมชาติรอบนอกก็อันนี้มีหมอกเป็นหมอกๆเลยค่ะแม่เพราะว่ามันเป็นอยากอากาศอันชื้นเอ้ยว่ามันเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้แล้วแล้วก็เมื่อวานนี้มันเป็นอากาศประมาณยี่สิบแปดองศามันเลยเป็นอากาศที่ว่าร้อนแด่สินะร้อนแด่แต่ว่าพอดีค่ะล่องเรือมันลมเย็นๆก็มีแรงอันนี้พันเดี๋ยวอันบดเดี๋ยวแดดออกก็มันก็เลยเป็นอากาศครึ้มแด่อันสว่างแด่สิค่ะสิเป็นแบบนี้หมดมื้อแต่ว่าตอนประมาณหลังจากมื้อนี้ตอนประมาณสี่โมงแลงแล้วก็สิมีฝนตกอันเห็นกรมอุตุเพิ่นบอกค่ะเมื่อวานนี้เอ้ยก็ลงคลิปไปอันเอาคลิปลง YouTube ค่ะที่เอ้ยทำไว้เพราะเอ้ยบ่ได้ลงมาหลายมื้อถ้าน่ะลงก็ได้แต่ว่าถ้าน่ะลงมาพันหมดเน็ตเอ้ยเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลย save save เน็ตเอ้ยแล้วก็มาอันเน็ตที่ว่าอันถ้าเราไปจอดท่าเรือบางท่าเรือก็มีเน็ตบางท่าเรือก็บ่มีเด้จ้ะเมื่อวานนี้มีเอ้ยก็เลยลง แต่ว่ามันก็ช้าแด่สิค่ะก็เลยอันสงสัยยังบ่ยังบ่ได้ลงหมดดอกค่ะ เพราะว่าอันลงค้างไว้ไว้ไว้ทิ่มไว้ ก็ถ้าไปอันท่าเรือนาก็ถ้าเพิ่นมีเอ้ยก็น่ะกดอันลงให้มันจบ เพราะว่ามันยังค้างอยู่หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ซิมันก็ยังบ่บ่อันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะก็ค่อยๆเบิ่งกันไปก็ถ่ายคลิปสั้นได้คลิปยาวได้ค่ะตามสไตล์เอ้ยเด้อจ้ะเด้อคำว่าอันเพื่อนๆหรือว่าอันทางบ้านเบิ่งแล้วก็ เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นการเที่ยวแบบบ้านๆล่องเรือตามร่องน้ำนำแม่น้ำนำเนเธอร์แลนด์ แม่น้ำสายน้อยด้วยจ้ะสายใหญ่นี่ก็ล่องมาแล้วจ้ะ มันก็มีบางสายที่ว่าต้องเข้าสายใหญ่แต่ว่าอันนี้สายใหญ่มันเป็นเรือเดินสำเภาใหญ่เนาะค่ะเนาะเรือสินค้า คลื่นมันก็หลายเราเป็นเรือน้อยเราก็ หาตามอันซอกแซกตามอัน ร่องน้ำน้อยน่ะค่ะก็งามตาเด้อค่ะเพราะว่ามันมีแต่เรือสำราญน้อยที่ว่าอันบ่ได้เข้าไปนำหน้าน้ำใหญ่ซั้นค่ะ หลายค่ะเรือหลายหลายอยู่เนเธอร์แลนด์ เรือหลายขนาดเลย เรือหลายอัน มีทุกกันรุ่นค่ะรุ่นมีสมปิรุ่นว่าซั่นเถาะไป เบิ่งลมจะแม่นมีแหงพ่อแม่พี่น้องเอ๊ยเนี่ย อะวันนี้ก็ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็มีแต่ว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มาเบิ่งเอ้ยค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันและกันคำอยากเที่ยวเนเธอร์แลนด์ก็มามาไปกับเอยเที่ยวกับเอย Tutaphafan กับพี่นาดี พาเลาะค่ะพาเลาะตามร่องน้ำ เลาะตามร่องน้ำในเมืองเนเธอร์แลนด์ กาคำพูดและชอบกะลุยค่ะมาค่ะไปด้วยกันพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีด้วยจ้า